อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการซ่อมไฮบริดนะครับรุ่นหนึ่งนะยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เอ่อน่าจะพันกว่าวัตต์นะครับจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วอ่า สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์ อ่าอาการก็คือเปิดเครื่องไม่ติดนะครับหน้าจออะไรก็ไม่ขึ้นเลยนะครับเรามาดูความเอ่อเรามาดูจุดเอ่อเสียหายกันนะครับ เมื่อผมทดสอบเปิดเครื่องนะครับไล่วัดดูแล้วนะครับไฟห้าโวลต์ที่จุดเจ็ดแปดหนึ่งสองนะครับเอ้ยไม่ใช่สิเจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับไฟห้าโวลต์ตรงนี้มันไม่มีนะครับใช้มิเตอร์วัดดูแล้วปรากฏว่าช็อตนะครับขั้วมันช็อตถึงกัน แต่นะครับตัว ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งห้า เอ้ยเจ็ดแปดศูนย์ห้าไม่น่าจะช็อตนะครับตัวที่ทำให้มันช็อตก็น่าจะเป็นหนึ่งในตระกูล ไอ ซี พวกนี้นะครับ ซึ่งผมได้ ตรวจสอบดูแล้วนะครับผมได้ป้อนไฟห้าโวลต์เข้าตรงนะครับลิมิตกระแสไว้ที่หนึ่งแอมป์นะครับป้อนห้าโวลต์เข้าตรงเจ็ดแปดศูนย์ห้าได้เลยนะครับแล้วมาดูผลกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเหมือนเดิมนะครับเทคนิคผมง่ายๆนะครับอยากรู้ตัวไหนช็อต ก็ นะครับเทคนิคเดิมเลยนี่ นะครับ เห็นไหมเอาน้ำยาประสานหรือว่า ฟักนะครับที่เราใช้งานกัน ทั่วไปนะครับฟักบัดกรีนะครับก็คือตัวนี้นะครับบางคนเรียกว่า ยางสนอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ ใช้ตัวนี้นะครับมาป้ายไว้ตรง ซี พี ยู ที่เราสงสัยว่ามันอาจจะช็อตอยู่นะครับ อ่า ผมจะพยายามถ่ายใกล้ๆให้ดูกัน แป๊บหนึ่งอาจจะสั่นหน่อยนะครับ อึ๊บ นี่อ่าโอเคสังเกตนะครับทีนี้ผมจะป้อนไฟห้าโวลต์เข้านะครับ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหม โอ้ โห เรียบร้อยนะครับ อ่า อาการนี้นะครับ ซี พี ยู ช็อตหรือ เอ็ม ซี ยู นะครับเป็น controller นะตัวนี้ช็อตก็คือจบเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันช็อตได้ยังไงนะครับลูกค้าส่งมาซ่อม ดูจาก ลักษณะ ลายวงจรน่าจะมีการส่งซ่อมที่อื่นมาแล้วนะครับน่าจะผ่านมือช่างมาแล้วน่าจะซ่อมไม่ผ่านนะครับเพราะว่า ซี พี ยู เสียนะครับอาการนี้ยังไงซ่อมไม่ได้นะครับ ซี พี ยู เสียแบบนี้ก็คือ เอ่อทิ้งได้เลยบอร์ดตัวนี้นะครับเครื่องนี้ก็ถือว่าทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่าไอตัว controller หรือว่า เอ็ม ซี ยู ตัวเนี้ย มันจะต้องลงโปรแกรมก่อนที่จะมาเปลี่ยนได้ เอาง่ายๆว่าหาซื้อตัวมันเองอาจจะหาซื้อได้นะครับ ตัวชิปมันเนี่ย ตัวชิปมันอาจจะหาซื้อได้แต่นะครับมันจะต้องลงซอฟต์แวร์หรือว่าลงโปรแกรมซะก่อน ถึงจะมาใช้งานได้นะครับ ไม่งั้นมันก็เหมือนแผ่นดิสก์เปล่า หรือแผ่นซีดีเปล่า ซึ่งเอาไปเปิดกับเครื่องเล่นมันก็ไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ มันจะต้องมีการลงข้อมูลซะก่อนถึงจะมาใช้งานได้นะครับ สรุปก็คือนะครับ ถ้าอาการนี้ก็คือทิ้งอย่างเดียวนะครับ ใช้อะไรไม่ได้นะครับ อาการนี้เสียนะครับ